สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะ วันนี้นกพาทำปูอัดชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ทำให้หลานทาน ไปชมวิธีทำของนกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านลูกชายแล้วค่ะ หลานกวิน สวัสดีครับสิ โอ้โห เด็กดีจังเลยหลานย่า ทำปูอัดชุบเกล็ดขนมปัง ให้หลานกินค่ะ มาถึงบ้านหลานแล้วค่ะ เสียบปูอัด ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ทำให้หลานสาวกิน นำไปชุบแป้งทอดค่ะ ชุบเกล็ดขนมปังค่ะ เสียบปูอัด ปูอัดมันจะมีสีส้มสีชมพูนะคะ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ปูอัดเราก็เสียบไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีไก่ ไก่และปูอัดค่ะ ทำชุบเกล็ดขนมปังให้หลานๆกินค่ะ มาบ้านหลาน แป้งทอดกรอบเราค่ะ ใส่ภาชนะแบนๆค่ะ จะได้ทำง่ายสะดวกค่ะ ทำง่ายค่ะ ปูอัดเกล็ดขนมปัง ไก่เกล็ดขนมปัง เมนูทานเล่นค่ะ
เขามี
หนูระวังตกล่ะ มาช่วยย่าทำเหรอ หนูเก่งจังเลยมารอบนี้หนูไม่งอแง ลงได้ ทำง่ายๆค่ะ เอามาชุบแค่
เธอยากมาก
ย่ามากับพ่อ พ่อ พ่อก็ไปรับ
ใจไหมอ่ะ
ไก่สิคะ ขนมปังชุบเกล็ด อะไรก็ได้ เมนูอะไรก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำให้หลานกินนะคะ เรามาชุบแป้งค่ะ ภาชนะแบนๆนะคะ เพื่อให้มันขนมปังติดค่ะ ปูอัด เด็กชอบกินปูอัดค่ะ ทำง่ายค่ะ
ก็ทำได้ ไม่ก็ทำแบบนี้ได้
อะไรนะ
ทำทำแบบนี้ได้
ใช่ไหม หนูเคยทำไหม แม่เคยทำให้กินไหม นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
มา
แล้วค่อยเราทำเสร็จให้มันหมดแล้วเราค่อยไป
ทำทอด
เอ่อ ไปทอด โอ้โห เก่งจังเลยบอก <laughs> หนูเก่งจังเลย หนูรู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย หนูเก่งจังเลย เกล็ดที่ใส่เกล็ดขนมปังกับไอเนี่ยทำเอาผาภาชนะแบนๆนะคะ จะได้ทำง่ายนี่มันไม่มีก็เลยใส่เนี่ย เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ ปูอัดชุบเกล็ดขนมปังทอด ทำง่ายมากเลยค่ะ เมนูสามารถทำขายได้นะคะ
นอนหลับ
นิกกี้ขึ้นไปนอนเพราะนิกกี้ตื่นลงมาตั้งแต่ตีสี่ มา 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 มาหาย่าตั้งแต่ตีสี่นิกกี้
ถ้าหนู
ก็หนูยังไม่ตื่นไง หนูก็เห็นไหมหนูเก่งมากเลย หนูตื่นแล้วหนูก็ลงมาหาย่าเนี่ย หนูเก่งมาก
เอาใบมาใส่กับต้นกล้วย แล้วก็ใช้เดอร์ไป เหมือนของเล่น
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ย่ามารอบนี้หนูเป็นหนุ่มเลยอ่ะ เสียงก็แตกด้วย สุดยอดมากเลย หนูเก่งมากเลย
แล้วไข่
ใครล่ะ
อันนี้เอา
อันนี้คือไก่ ไก่ก็อร่อยค่ะ ไก่ก็อร่อยนะคะ
ต้องเปิด
ย่าจะรู้วิธีเปิดเตาไหมเนี่ย ย่าลืมอ่ะ
ไม่ต้องเปิดก็ได้
ไม่เปิดแล้วมันจะจุดได้ไง ไม่เปิดเตาแล้วจะจุดได้ไงคะ
จุด กับวงกลม ที่มันวิ่งวงกลม
ทำกินเองนะคะ มือล้างมือสะอาดแล้วค่ะ ไม่ดราม่านะคะ ทำง่ายค่ะ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า ค่อนข้างจะหนาว ปลาบินค่อนข้างจะหนาวมาก
อันนี้ มาเรียกเลย
เมนูอาหารบ้างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน นี่ค่ะ พี่ๆ แล้วเราก็เตรียมไปทอดค่ะ ทำเสร็จแล้วก็เตรียมไปทอด ดูหลานชายอยากเข้ากล้อง <laughs> ไอหอมแก้มย่าคือ ชื่นใจจังเลย <laughs> นี่ค่ะทำเสร็จเราก็จะไปทอด
หนู หนูไปตกปลามาเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ปลาเลย หนูเอากุ้งมาตก
เหรอเอากุ้งมาตกใช่ไหม
ใช่ ใช่มันชอบกินมาก
เห็นเห็นแม่ เห็นแม่เก๋บอกว่า ได้ปลาตัว ตัวใหญ่มาก ย่าเห็นแม่เก๋เอาลงช่องอะ เสร็จแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็เตรียมไปทอดค่ะ เมนูทำขายได้นะคะ เมนูเนี้ย นี่เป็นไก่ค่ะ นี่เป็นปูอัด คุณหลานบอกว่าทอดปูอัดก่อนนะครับ จะทอดปูอัดให้หลานชายก่อน นำไปทอดเลยค่ะ ทำการทอดค่ะ หลานบอกให้ทอด ปูอัดก่อน เขาจะกินปูอัดเขาบอก ทำให้หลานสาวหลานชายทานค่ะ มาบ้านหลานสาว ทำง่ายค่ะ สีสันน่าทานมากเลย หอมเกล็ดขนมปัง เอาโอ้โห สุดยอด สวยมาก สวยมากเลย ทอดไก่ต่อ ไก่ก็บ่ได้ใส่หยังดอกใส่แค่แค่น้ำมันหอยหน่อยนึงกับรสดีแค่นั้น มันบ่ มันบ่ไก่ ไก่เกล็ดขนมปัง ทอดปูอัดแล้วก็มาทอดไก่ต่อค่ะ ปูอัดทอดเสร็จแล้ว ปูอัดอร่อยค่ะ เด็กจะชอบปูอัด ต้องไฟอ่อนๆ นกใช้หม้อทอดนะคะ เขาทำขายไม้ละสิบบาทค่ะ อ้าวทำไมมันเอาล่ะลูก เนี่ยดูย่าทอดอะไรเนี่ยมา พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ ปูอัดเกล็ดขนมปัง ไก่เกล็ดขนมปัง เมนูทานเล่นค่ะ เด็กๆชอบใหญ่เลย เมนูทานเล่นแสนอร่อยค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดเลิฟกดไลค์กดแชร์กดซับให้นกด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า น่าทานไหม นกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า เด็กดีจังเลยหลานย่า หลานชายค่ะ